สวัสดียามเช้าครับผมพี่น้อง วิถีพราน Channel ครับผม ผมมื้อนี้ พามาเบิ่งนี่นะครับ วิธี การฝึกลูกไก่ของผมนะครับ นี่ครับ ฝึกลูกไก่ให้เชื่องให้ติดคนนะครับให้ติดเจ้าของ เขาก็จะให้เขา ให้อาหารกับมือแบบนี้นะครับ แรกๆเขาก็จะตื่นๆหลังๆไปเขาก็จะเริ่มนิ่งเริ่มคุ้นเริ่มเชื่อง เข้ามาใกล้ เรื่อยๆนะครับ นี่ลูกหนุ่มครับผม กำลัง กำลังดื้อเลยครับนี่ เห็นนี่บ่ได้ดอกแล่นขึ้นหัวขึ้นหางรถครับ นั่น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  อย่าเหตุกัน นี่ครับแม่เฒ่า แม่เฒ่ากับส่งสวยๆเลยนะครับ โอ้ยหมูมากินเมื่อละวัน <coughs> มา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 เร็ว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  นี่แหละครับผมภารกิจยามเช้าของคนมักไก่แก่ไก่ตอไก่ตังนะครับ กิจวัตรประจำวันก็ประมาณนี้ครับผมตื่นเช้ามาบ่ได้มีหยังหลายดอกครับ เบิ่งแต่ไก่ เล่นกับไก่ยามคืนก็ส่องแต่ไก่ไต่ไฟฉายก็ส่องแต่ไก่ เบิ่งแต่ไก่ เช้ามากก็มีเวลาให้นิดนึงครับ ก่อนออกไปทำหน้าที่ของเจ้าของ เลี้ยงไว้ฝึกไว้ครับ พอใหญ่ขึ้นมารุ่นสี่ห้าเดือนเนี่ยมันจะได้จับง่ายเล่นง่ายนะครับ ฝึกง่าย นี่รุ่นนี้ก็ เป็น ไก่แจ้ผสมไก่บ้านนะครับเนี่ย <laughs> ไก่แจ้ผสมไก่บ้าน แม่เป็นไก่ดำนะครับ ไก่สามสายเลือด พ่อเป็นไก่แจ้นะครับ ครับผมเดี๋ยวสิพาไปชม ไก่น้อยเกิดใหม่นะครับ เพิ่งฟักออกมาได้มือสองมือนี่นะครับ พ่อเป็น ลูกผสมนะครับ แม่เป็น สายห่องมาตั้งแต่ จังหวัดน่านนะครับ แม่นี่เลี้ยงดีเลี้ยงลูกดกครับ เลี้ยงลูกเก่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งไปชมกันครับ นี่ครับ ชุดลูกผสมบ้านๆครับผม พ่อเป็นลูกผสมครับ แม่เขาก็หุ่นก็บ่ค่อยสวยบ่ค่อยงามปานใดครับ แต่ว่าเลี้ยงลูกดกคักเลี้ยงลูกเก่งคักแม่นี่ ลูกนี่เปอร์เซ็นต์รอดสูงเลยนะครับแม่นี่ ลูกแม่นี่ตามที่เห็นมา ห้าหกชุดมานี่นี่ โอ้ รอดครับ ยังบ่ทันได้นับอยู่นะครับว่ามีจักชีวิตนะครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดชีวิตนะครับผม เท่าที่นับเบิ่งเท่าที่เห็นนี่แปดชีวิตนะครับ มีไข่ของตัวอื่นเก็บมาใส่นี่ สามไข่นะครับ เป็นไข่ไก่ใหม่ ครับผมฝากติชมนำแน่เด้อครับผม สายไก่ต่อบ้านๆครับผม วิถีพราน Channel ครับ เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องวิถีพราน Channel ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม